สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะ ในส่วนของกราฟทองเช้าวันนี้จบเป็นแท่งแดงค่ะเทรดเดอร์ แต่ว่าเป็นแดงที่สั้นกว่าเขียวนะคะ เนื่องจาก time frame week ของเรานั้นจบเป็น พี เอ Sell ต้องบอกว่าเป็น พี เอ Sell รอบสองค่ะ ในส่วนของเมื่อวานค่ะกราฟนะคะมีการพักตัวแล้วก็sideway ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ และมีการก่อกลุ่มนะคะกันที่ area ในส่วนของ time frame เอช สี่ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ time frame เอช สี่ ค่ะเทรดเดอร์ เอช สี่ ต้องบอกว่านะคะ เอช สี่ เมื่อวานไม่ได้สร้าง high ใหม่นะ เอช สี่ เมื่อวานไม่ได้สร้าง high ใหม่ อย่างที่คุณแพรบอกว่าคือกราฟเมื่อวานมันเป็นแท่งที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ในส่วนของ time frame เอช สี่ คือของกราฟที่มีการนะคะมีการพักตัวค่ะเทรดเดอร์พักตัวคือนะคะรูปแบบของกราฟใน เอช สี่ นะคะมีการลงมาแล้วก็เข้า area ในส่วนของแนวรับแล้วก็ดันราคาขึ้น ซึ่งตรงนี้ค่ะธรรมชาติของกราฟจะขึ้นนะคะ จะมีการปัดหัวแล้วดันราคาขึ้นแบบนี้ แต่เมื่อวานก็แพมบอกว่ากราฟเนี่ยมันยังอยู่ที่ area นี้นะ ถ้ามันขึ้นไม่ได้เนี่ยมันอาจจะกลายเป็นลักษณะของการกลับตัวลงมาด้านล่าง ซึ่งก็แพมก็รอเช็คว่ากราฟจะสามารถยืนเหนือแนวต้านได้ไหมปรากฏว่าเมื่อวานยืนเหนือไม่ได้ค่ะ แล้วก็นะคะปรากฏว่าเช้านี้ทำให้กราฟ day นั้นจบเป็นแดง แต่ว่าไม่ใช่แดง พี เอ Sell ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ อาจจะต้องรอเช็คกราฟให้ชัดเจนก่อนว่าน้องจะยังไงนะ ถ้าสมมติว่าแน่นอนไม่กลับขึ้นไป high นี้แล้วก็ต้องสร้าง low สิคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกราฟค่ะ เอช สี่ นี้ต้องบอกว่าสร้างแนวต้านนะ ถ้ากราฟทอง เอช สี่ ไม่สามารถยืนเหนือ high นี้ได้ก็คือจะมีโอกาสกดราคาลง มันก็จะเป็นลักษณะของรูปแบบของตัว M แล้วนะถ้าถ้ามารอบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ หน้าเทรดก็จะเป็นมอง sell แต่ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง ค่ะ time frame เอช หนึ่ง นะคะ เมื่อวานไปอย่างที่บอกว่านี่คือต้านชัดๆเลยนางก็แพมก็เลยอ่าถ้าต้านเนี้ยขึ้นไม่ได้อาจจะต้องมอง sell แต่ว่าเมื่อวานก็แพมเป็นเลือกเป็นผู้ชมนะคะ ยังไม่ได้เข้าเทรดนะคะในส่วนของแนวรับวันนี้ถ้ากราฟมีแรง sell นะคะ ก็จะกลับมาที่ area ในส่วนของแนวรับตรงจุดนี้ แล้วก็ถ้าแนวรับนี้อาจจะมีเด้งเล็กน้อย ถ้าสมมติว่ากราฟวันนี้เป็น pattern ตามนี้นะคะ จะกลับมาที่ area แนวรับนี้ค่ะ เราอาจจะมีการดันราคาขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็กดราคาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำให้ day นั้นจบเป็นแดงได้ แต่ว่าประเด็นก็คือน้องมี gap อยู่ตรงนี้ค่ะเทรดเดอร์ซึ่งตรงนี้ลักษณะของ gap อะค่ะจะต้องดูว่าน้องอะเมื่อวานนะคะมา test ที่ gap เท่านั้นแล้วดันราคากลับ แต่ก็กลับขึ้นไปที่ต้านแล้วไม่สามารถยืนเหนือต้านได้ วันนี้ต้องเช็คราคานี้ก่อนว่าสามารถทะลุได้ไหม ถ้าทะลุได้ก็คือลงต่อนะคะ แต่ถ้าทะลุไม่ได้อาจจะมีการโยกณจุดจุดนี้นะณจุดจุดนี้แล้วค่อยลงมาก็ได้นะคะ ดังนั้นอาจจะต้องรอเช็คกราฟดีๆก่อนนะคะเทรดเดอร์ในส่วนของช่วงเช้าวันนี้คุณแพมมอง sell ไหมก็ถ้าไม่สร้าง high ก็ต้องสร้าง low สิถูกปะนะดังนั้นอาจจะต้องรอเช็คกราฟตอนเช้าก่อนนะคะโอเค ในส่วนของ เอช หนึ่ง นะคะ แล้วก็ถ้ากราฟไม่ขึ้นไปด้านบนแล้วก็คือนะมีโอกาสกดราคาลงด้านล่าง อ๋อในส่วนของ เอช สี่ อย่างที่บอกถ้าไม่สร้าง high ก็อาจจะทำให้กราฟเป็นตัว M ได้ แล้วก็ ในส่วนของ day นะคะ แต่ว่า day เนี่ยไม่ชัดนะ day ไม่ชัด แต่ว่าสิ่งที่คุณแพมเห็นด้านบนอะตัว day ตัวเอ่อ day ตัวนี้มันจะคล้ายตัว M ถ้าไม่ได้สร้าง high ปุ๊บก็จะต้องกดมาแนวรับล่าง ซึ่งมีโอกาสจะทำให้กราฟนั้นกดมาที่ area แนวรับด้านล่างตรงนี้นะคะ แต่ว่าโค้ชแพมอยากให้ day นั้นชัดก่อน แล้วมันถึงจะเทรดง่ายกว่า อย่างที่บอกว่าวันนี้เออโอเค แน่นอนไม่สร้าง high ก็ต้องสร้าง low แต่ว่าเดี๋ยวก็รอเช็คกราฟก่อนก็ได้นะคะ มันจะได้มีจุดเข้าที่สวย แล้วก็มีจังหวะที่สามารถทำเงินได้ มาเช็คใน เอ็ม สิบห้า นี่อ่ะ เอ็ม สิบห้า หลุดเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อวานไม่หลุด เอ็ม สิบห้า แต่ราคาขึ้นนะคะ เช้าวันนี้ทำท่าเหมือนจะหลุดนะคะ แล้วก็เหมือนจะสร้าง low ด้วยเนาะ โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวรอเช็คกราฟก่อนค่ะว่านะคะ ตลาดจะว่ายังไง แน่นอนวันนี้เรามีจุดเทรดแน่นอน ถ้าสมมติว่ากราฟลงมาด้านล่างนะคะอาจจะมีการโยกนิดนึง ไม่ได้ไม่ได้บ่ายก็ได้เย็นนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ